เหยียดเฉียงก็ได้ครับเพื่อให้มั่นคง นะกางแขนออกนะเป็นเส้นตรงข้อมือลงหน้ามองไปด้านซ้ายกดเข่าซ้ายไปด้านขวา ให้รู้สึกตึงที่เอว นะตึงที่รักแร้ น่าจะปรับสมดุลเหมือนกับท่าที่แล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นจุดที่ใกล้เคียงกันอีกนิดนึง เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น อ้าวผ่อน เหยียดขาไปหงายมือขึ้น งอเข่าขวาเข้ามาเหยียบเหนือเข่าซ้าย ข้อมือลงหน้ามองไปด้านขวากดเข่าขวาไปด้านซ้าย ตึงและที่เรารู้สึกสบายและมีพลังที่สุด อ้าวพอประมาณ